สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มี เลขเด่นใบเรียงเบอร์ของ รวมหวยซอง มาฝาก FC นะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ ขอฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้นานาด้วยนะคะ โอเคมาดูตัวเลขกันค่ะ ตัวเลขรวมหวยซองนี้งวด 16 มิถุนายนนี้ก็คือให้ เด่น 37 60 แล้วก็ 49 เท่าแหลมโพส เท่าแหลมโพสสะกดจุดหวยรัฐบาลนี้ แล้วก็ดวง เลขเด็ดอยู่ตรงนี้ จับตาดูอสวัยพาโชค สี่ทางเสียงทาย บ้านหวย โบแดง บนล่าง แล้วก็เจริญพร ยินดีต้อนรับ บน ให้เด่น 6 ล่างให้เด่น 9 นะคะ แล้วก็มั่นใจเต็มร้อย มั่นใจเต็มร้อยบนให้เด่น 6 นะคะ อ.ภานุพงศ์ ให้เด่นบนที่เลข6ให้เด่นล่างที่เลข3นะคะ หยกทิพย์ข้อมูลบนรางวัลที่1ให้เด่นที่เลข3นะคะ ข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่าง จุก MA ให้เด่น6กับ8นะคะ เซียนม้าทองคำท่าช้าง ให้เด่น2 6 7พิเศษบน ให้เลข5กับเลข9มีดีมีเฮง บน3อาจารย์แดงมาแล้ว ให้บนที่2ให้ล่างที่1นะคะ โชคล้ำเลิศเวียงจันทร์ โชคล้ำเลิศเวียงจันทร์นี้ให้ 0 ล่างให้ 5 กับ 9 นะคะ10 ล้อ บนให้ 2 3 9 ฟันให้ตัวเดียวที่เลข 9 นะคะ ล่างนี้ให้ 2 5 8 ฟันให้ที่เลข 8 ล้มหวยเถื่อน สีชัดมาแน่ที่บนให้ที่เลข 6 สีชัดมาแน่ที่เลข 5 ล่าง คนดวงดี ให้เด่นบนที่เลข 9 นะคะ ให้เด่นล่างที่เลข 2 นะคะ สภากาแฟ ให้เด่น 5 กับ 9 รวยทันใจ ให้เด่นบนที่ 2 กับ 5 เซียนหวย VIP ให้เด่น 4 กับ 6 ฟันให้ตัวเดียวที่เลข 6 รวยชาตินี้ ให้บน 6 กับ 9 ล่างให้ 8 กับ 4 เพชรอีสาน ให้เด่นที่9นะคะ ช่อฟ้า ล่างให้วิ่ง8ตัวเดียว ผู้เท่า999บนให้เด่นที่1ล่างเด่นที่6นะคะ ดับ0กับ8บนดับ0ล่างดับ8ให้โชคให้เฮงให้รวย บนที่เลข6นะคะ ให้โชคให้เฮงให้รวยบนที่เลข6นะคะ เทพบุตรลีลา เทพบุตรลีลา บนให้เด่นที่เลข4อันนี้ล่างให้เด่นที่1นะคะ เพชรรุ่งโรจน์ให้ บนที่2กับ9เน้นตัวเดียวไปที่เลข9นี่ล่างนี่ให้3กับ9เน้นตัวเดียวที่เลข3 ม้าขาวแดงบน เด่นบนที่3กับ6เลขสวย ล้มเซียน บนให้3ล่างให้6นะคะ สาธิกามังกรทอง สาธิกาปะทะมังกรทองเหนือใต้ บนวิ่งเงินล้านที่เลข1ล่างวิ่งเงินล้านที่เลข2นะคะ ลองลิ้ม VIP บนให้ที่เลข4ล่างให้ที่เลข2เป็นเลขเด่น คราวแดงคนสู้ไฟ ให้บนที่เลข6ให้ล่างที่เลข3นะคะ
Welcome to U.S. Daily News YouTube channel. There is growing alert and MRS. It has carried out 6 airstrikes on the Bakhmut direction in the past day. Cherevaty noted that Bakhmut currently has no strategic value and that what Russian propaganda has tried to present as a success has been thwarted by Russia's losses in trying to capture Bakhmut. Some claim that the number of dead and wounded in Bakhmut is 60,000, 70,000, 100,000. There's controversy, but everyone agrees that